ป้าดจะไปย่างเล่นแล้วบาทที่นี่จะไปเฝ้าออฟฟิศละบาทที่นี่เอ้ยอะเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดัง เป็นตาสั่งแท้คนอยู่ตาลางเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่งไอเดียงเด้อน้องเดียงเด้อไอเดียงดังมันก็เสียวทุกครั้งยามลมมันทังมันทังมันทัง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  เจินเฮาเด้อเดียงดังไปไปเถอะไปไปไป ไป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 
มาทาแป้งก่อนลูกไม่ไม่ทาแป้ง
โพดแท้เนาะ
ไปไปไป
โอ้
โอ้
สิไปอยู่
ไปไปไปลูกไป
สิไปอยู่ไป
คือพ่อถือขวดน้ำไปอยู่
น้ำมันห่อนอยู่
สุดคือเลย
ไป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 บนดอก น้ำมันพันเย็นเพราะเขาเพิ่งกดไง โอ้เขาไปช้อปปิ้งมาบ่นั่นนะแม่นบ่
ซื้อกับข้าวไปสู้กินนะจ้า
ปาด
กินได้ก็กินกินมาก็
ใช้ปอดไปควบคุมการผลิตอยู่นี่
มา
จะยิกแม่ไหมล่ะลูก
เขาเล่นดี
ป้าเป็นสาวแต่พี่น้องป้าไปเห็นลูกไข่ยี่สิบบ้านหนึ่ง
เกือบเดือน
ลูกผู้ใดมาเป็นตาสังเอาหายนู่นซี่เสียเราไปจอดไปล่างใส่ไปยังงงอยู่
พ่อเมื่อบ้านเดี๋ยวพ่อ
ไปไหนลูกกลัวอะไร
เพิ่นอยากย่างหรอบ่
กลัวอะไร
อยากลงบ่เรื่องใดหรือกลัว
กลัวอะไร
รถเข็นก็นำไม่ได้
นี่อยากนี่อย่างลูก
ครูรู้หน่อย พี่น้องลูกค่ะคือคือดักแด้แท้ที่เขาเอาไปเห็นไหมนั่นไหม
นี่ไง อุ้ย
โอ้อาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ อาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ อ๋อคือปฐมมองนี่นั่นเนี่ย บอกเขาจะเฮ็ดแคมปิ้งอยู่ข้างหลังเธอเขาที่ไม่เฮ็ดก่อสร้างเขาพักแล้วกันบอก นี่เธอต้องต่อท่อนี่ไปพุ่นลงพุ่นบ่งั้นบ่งั้นมันเสียน
คือบอกเขาเจ้าไว้เขาเจ้ามาอยู่ฝั่งนี้เพราะว่า
อืม
กลัวอะไรลูกกลัวอะไร
ไปดูซิว่าโครงการเราถึงไหนแล้ว
แยกขวดยาอ่านด้วยแยกขวด
หืม
โอ้ย สิงสาราสัตว์คือหลายแถวนอกแบบน้อย เบิ่ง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 
ระวังระวัง
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ม้ากับอนหน้าอนหลังอยู่
ว่าสิบอกคือบอกว่าท่าน ว่าให้อันเพิ่นมาพักฟังนี่ ฮะ ฟังเพลงตัว
ฟาดขาเลยไอ้ตา มันขาใหญ่เกินตัวได้ลูก
อ่ะเดี๋ยว
โอ้โห
นี่
คาเฟ่เนี่ยใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
นี่ไงลูกนนนนนไปนน
คาเฟ่ของเราใกล้เสร็จแล้วนะเนี่ยระวังตกนะคะ ปาดคืองามเถอะ
คาเฟ่นาริตะแล้วนี่
สิได้ไปซื้อเครื่องส่งน้ำมาได้ดิพี่น้อง เคาน์เตอร์บาร์น้ำ
เอาไอ้เพิ่นก็บ่ได้ระเบียง ฮะบอกถึงก็ได้มาไปมาไปมาไปลูกมาไป
เฮ็ดบ้านเหลี่ยมมั้ง
ตามมาเอามาโอ้มันจะเดินตามลูกกูบักฮะ
โอ้โห
โอ
หิวไม่เอานะหิวไม่ใกล้น้องนะ
้
จ้า ไป ไม่ใกล้หนูจ้า
อืม โน
สิมาเรีย
โน อย่ามาใกล้น้อง
โอ้ยฝั่งนี้ก็สวยเดี๋ยว จะไปดูโต๊ะน้ำแล้วก็เป็นโซฟาเป็น พื้นพื้นเราต้องปูเนี่ย
ไหน ถ้าดีก็ได้แถวนี้ล่ะแม่นจ้ะ
โอ้
ถ้าดีได้ปะล่ะ ถ้าดีได้
ผักสาลาได้บ่นี่ แม่นผักสาลาก็ได้เพราะอันนี้สิเอาออกอยู่แล้ว
ค่ะ แมนแมนแมน
อ้วนอ้วนพ่ออยากลงเนี่ย จับจับให้หน่อย
ก็ลองสิ
ขาดบ่นี่
เออ ขันขาดมันก็สิตกตุ่มดอก
ตะเฮ้
นาริตาเด้อ ไปกับพ่อไหม
มา อุ้ยมันมันมันต้องอีกอีกอีกสั้นหนึ่งไงเธอ เพราะว่ามันอันนี้ไหม
บ่ขาดดอกเขาเจ้าก็เฮ็ดกันอยู่
มันบ่ มันรู้ไหม
อ่ะหาพ่อ ชุบปี
อีจีอีจี
โอ้โห โอ้โห นาริตะมาแม่ถ่ายรูปให้มา
อีจี
นาริตะหวานจูจี้ยิ้มหวานเน่ ยิ้มหวานเย่ เอากางเกงลงในลูกเอากระโปรงลงใน คือยิ้มตาสร้างหน่อยลูกหนึ่งสองจัน
จ้า
อ่ะ
โอ้ย
ไปลงกดอันอันนี้มันคันนี่
ไปคัดดิทายวิดีโอพี่เจ้าเล่นยาวไปเลย
อันนี้เราสาม
เออให้ปอนให้หน่อย
อ่า
สามแม่ลูก
อ่าแม่นั่งได้ไหมนี่ไม่ได้ไหมนี่
ได้
ได้มันได้อยู่
เอาอ้วนมานั่งฝั่งนี้สิเดี๋ยวพ่อไปเปลี่ยนฝั่งก็ได้อ้วนมา
ก็นั่งอันนี้สิ
ฮะ
นั่งกับลูกมา
ให้แม่ลงลงฝั่งนี้ก็ได้
โอ้นี่ไง มันตีขาดบ่
โอลิมบักแตงโม
เป็นแต่ขาดมานี่
ไปแห้งย่านน่ะ
กับเป็นตายุตวากับบอน
อีกสั่นหนึ่งบ่
อีกชั้นหนึ่งก็น่าจะโอเค
ไปหาแม่ไป
วิวหลังบ้านนะคะ
มันมันไม่ขาดหรอกถ้าถ้านั่งแค่นี้น่ะ
อืม
ไปไป
เฮ้
อืม
ถ่ายรูปให้หน่อย
Sexy lady
เฮ้เลย เฮ้มองเฮ้มองกดถ่ายรูปบอกขาวๆน่ะ
ฮึบ ฮึบ
เห็น
กดให้ได้
อ๋อกดได้มั้ยปะ หนึ่งสองจัง
หนึ่งสองจ้ำ
นาริตะ
เฮ้ยเฮ้ย
นาริตะ นาริตะชังค่ะ
นาริตาดูน้ำก่อน
แฮปป้า
Channel
จ้าอีจ้าอีจ้าอี
Channel
<laughs> ต่อบยิ้ม เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่สิอ่ะ
นาริตะนาริตะหันมานี่
นาริตะ Channel
เดินเรียงด่างเลยเดินหันมานี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิ้ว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 
ตะอีอยู่นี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 ่
หนึ่งสองสาม
เอ้ยยิ้มแล้วนี่นี่นี่ เอ้ยโอเครั่วแล้ว
เอาไปทำแม่จะหมอนแล้วนะแม่
แมนเย็นเย็นเด้นอนอยู่เนี่ยเย็นเย็นแมน
เป็นบอ เนี่ย
มุมหลังออฟฟิศนะคะเป็นคาเฟ่ <laughs> คือจังนอนเทียงครับเธอ
เพิ่นถามอยู่ว่าเสียอีกบ่นั่น
คือนอนเทียงครับเธอ
พ่อเพิ่นถามอีกอยู่เด้อว่าเสียอีกบ่
อันไหน
ตอนเฮ็ดก็เฮ็ดฟังนั่น
เฮ็ดเฮ็ดฟังนี่ซะนี่
เออเฮ็ดอีกก็ได้
เนี่ยแม่จะปลูกหญ้าตรงนี้ที่พูดเนี่ย
ใช่ใช่
จะเอานี่ออกแล้วจะปลูกหญ้าสีเขียวตรงนี้เป็นดินสีเขียว
เพราะว่าคุยคุยกันอยู่ตอนอ้ามาแล้วสมาชิก
ไม่กล้าถึงมากหรอกอันเนี่ยข้างล่างแม่ปูหญ้าเขียวเลยเนาะเวลามองไปจะได้สวยหญ้าจริงเลยไหม
อืมหญ้าเทียมใช่ อ๋อหญ้าจริง
ถ้าหญ้าปลอมไม่ได้ปรับพื้นไงแต่ว่าเนี่ยปูหญ้าปลอมไหม
ใช่ถูกต้อง ปูได้อันนี้ปูได้
เดี๋ยวเกือบลงหนาทำน้ำมากันเลย
อืม
ต้องซื้อโต๊ะเครื่องน้ำแล้วก็ต้อง
อุ้ย
มันตามกระจก
กระจกกันแล้ว นาริตะมอง
อัน ต้องตีเครื่องเอ้ยตีเครื่องน้ำใช่ไหมแม่แล้วก็เป็นเคาน์เตอร์น้ำใช่ไหม
ใช่เคาน์เตอร์
แล้วใครจะมาชงเนี่ย
อุ้ยเราก็ต้องฝึกเด็กก่อนนะว่าใครจะมาทำงานน่ะใช่ไม่ใช่ว่า
เนาะ ต้องมีเด็กฝึกงานด้วยนี่
คือต้องเหมือน
คือทำงานออฟฟิศด้วยแล้วก็มาทำงานนี้ด้วยสิเนี่ย
อืม
เนาะ
ดีจังเลย
ก็คือมันมันต้องมีเหมือนแบบไม่ใช่ว่ารับมาแล้วคือทำได้เลยหมายถึงว่าเราต้องเหมือนเป็นสูตรนู่นนี่นั่นก็คือให้ชำนาญไปทำ
เราต้องเป็นไม่เจ้าของเราต้องเป็นด้วย
ใช่เราต้องเป็นด้วยเราต้องเป็นด้วย
อ่ะนั่งค่ะเย
เย่เย่ผลมีความสุขจังเลย้ค่ะ
้ เย
สูตรดังมีอยู่หรอ
มี
เฮ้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 
Sexy lady ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
ไปเห็นอาหาร
ฮึบฮึบ
นาริตะ
โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์จ้า
บาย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 
บายตันแสดง
บายบายเดี๋ยวบายบาย